สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอแพ็กเกจใหม่ แพ็กเกจเน็ตไม่จำกัดเล่น Youtube ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท สามสิบ วัน เน็ตความเร็ว สิบ เมก ปริมาณ ยี่สิบ กิก บวกโทรฟรีทุกเครือข่าย เน็ตจะไม่ลดสปีดเมื่อเล่นผ่านแอป YouTube เมื่อใช้งานครบ ยี่สิบ กิก การใช้งานแอปอื่นๆ จะโดนลดความเร็วลงเหลือ สามร้อยแปดสิบสี่ เค ซึ่ง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เค เท่ากับ หนึ่ง เมก คนที่จะสมัครได้ต้องเป็นเบอร์ที่เพิ่งลงทะเบียนมา หรือย้ายค่ายมาจากที่อื่น ไม่เกิน เจ็ด วัน รหัสกดสมัคร ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสามสองศูนย์ ดอกจันศูนย์หนึ่งหกสี่สามเก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทร และอีกแพ็กเกจหนึ่ง เน็ตไม่จำกัดเล่น TikTok ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท สามสิบ วัน เน็ตความเร็ว สิบ เมก ปริมาณ ยี่สิบ กิก บวกโทรฟรีทุกเครือข่าย เน็ตจะไม่ลดสปีดเมื่อเล่นผ่านแอป TikTok เมื่อใช้งานครบ ยี่สิบ กิก การใช้งานแอปอื่นๆ จะโดนลดความเร็วลงเหลือ สามร้อยแปดสิบสี่ เค รหัสกดสมัคร ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าสามสองหนึ่ง ดอกจันศูนย์หนึ่งหกสี่สามเก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทร แพ็กเกจใหม่นี้ สมัครได้ถึง สามสิบ มิถุนายน เฉพาะ ais วัน ทู call ขอบคุณครับ